สบายดี
โดย
เที่ยวคู่มื้อบ่แต่
บ่ บ่ได้
นาฮีมานาทานนี่
บ่ได้เที่ยวคุมื้อปานใด วานนี้บ่ได้ออกมา
โอ้
มันแบบมื้อใดมีเวียกไปแล้วก็ไป
อืมแต่ว่ามามาตลอดเนาะ
โดย
โอ้เฮ็ดให้จื้อทางนี่
เพราะว่าคนบ้านในเพราะว่าคนบ้านนาฮีนี่แหละข้อยก็
เออ
เกิดอยู่นาฮี ใหญ่อยู่นาฮี
อืมเฮ็ดให้จื้อทางซั่นน่ะ
จื้อก็ด้วยความชำนาญเคยไปเคยมา
เคยไปเคยมาตลอดเนาะ
แม่น
อืม
กับอาศัยแบบความรู้สึกสัมผัสอยู่ในตีนแล้วก็ในใจ
อ๋อแบบเฮาเฮาสินึกอยู่ในหัวเราเลยว่าทางมันไปแนวใดเนาะ
แม่นแม่น ๆ แล้วก็แบบว่าชำนาญ คือว่าดินตอนนี้มันเป็นแนวนี้ ดินตอนนั้นมันเป็นแนวนั้น มันก็ต่างกันอยู่
เออ
โดย ชำนาญนำดินส่วนหลาย
โดยโดยโดยเอาเอาเอาขอเดินทางปลอดภัยไป
โดย นี่นะลงไปเอาตู้อยู่วัดนี่
ขอ อืมเออขออนุญาตถ่ายถ่ายคลิปเด้อ
โดย ได้ โดย ๆ
โดยเสียดายมื้อนี้บ่ได้ให้เพิ่นฮ้องเพลงให้ฟังพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาไว้โอกาสหน้า
โดย
เดี๋ยวสิไปหาอยู่บ้านนาฮี
แม่น วัดพระธาตุเกศแก้วหั้นล่ะ
เออ
วัดโพธิ์ศรี
อยู่พระธาตุเกศแก้วเลยเนาะ
โดย
เดี๋ยวสิข้ามไปแล้วฮ้องเพลงให้ฟังหน่อยเด้อ
โดย มื้อนี้พาวเมือแล้วบ่ซั้นน่ะ
โดยโดย เมื่อก้อนค่ำแล้ว
โดย
โอเคเอาโชคดีโชคหมานเด้อไปเดินทางปลอดภัย
โดย ถ้าเป็นไปได้คันมี เอฟ ซี หลายก็ขอความช่วยเหลือแหน่เด้อ เพราะว่าช่วงนี้จนเกินไป
เออ
กาแฟก็จ้อง
ฮะ
ยาก็จ้องข้าวก็จ้อง
โอ้
นักร้องไผแบบว่า
พี่น้อง
อันบ่ไปแล้วบ่ได้กิน มื้อใดออกตลาดแล้วจั่งมีเงินกิน
อืม โดยโดยโดยแบบได้ได้ไปเคาะกระตุกฮ้องเพลงจั่ง
แม่น
มีคนเอาให้แบบสิเนาะพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
อืม
หากินเลี้ยงตัว
อืมเฮาบ่ได้ขอไผเนาะ
หรือว่าตนเพิงตนโดย ได้
เฮาเฮาหาด้วยเอ่อเหื่อแรงของเฮา
เหือด้วยแรงด้วยร้องเพลง โดย
เออศิลปะ
ขายเสียงเลี้ยงตัวโดย
ขายเสียงเลี้ยงตัวพี่น้องเบิ่ง
แม่น
โอ้ยเสียดายมื้อนี้เพิ่นฮ้องเพลงให้บ่ได้บ่ถึงคำก็ประกอบนะเพิ่นจักสิบพันเนาะเท่าใดก็เอาหน่อยบ่เนาะ
แม่นแหละ โดย
โอ้บ่เดี๋ยวเด้อบ่เด้อ
ได้ยินชื่ออยู่ อั่น
เตียง
อาว อาวผู้ข้าก็เคยกดไลก์หรือว่าเคยคอมเมนต์ไปหาอ้ายเตียงคำ
โอ
ให้ไปหาผู้ข้านี่ล่ะ
้
ให้ไปช่วยเหลือคนตาบอดแหน่ว่าซั้นคันมีเวลาว่างว่าซั้น
อา อ๋อโดยโดยโดยเดี๋ยว
โดย
เดี๋ยวสิหาโอกาส
โดย
ไปหาเด้อ
โดย
โอ้ใบน้อยเฮานี่มีจักพันเนาะเบิ่งก่อนเด้อมีมีอ่ะมีเท่าใดให้หมดอ่ะมีเท่าใดให้หมดเด้อใบน้อยเด้อแต่จักใบบ่ฮู้เด้อไอ้บ่เด้อ
โดย ขอบอกขอบใจทางอ้ายเตียงคำที่สนับสนุนมาให้โชคมาร่ำรวยไวๆ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนา
โดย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 
เงินบาทไหลมาเงินดอลลาร์ไหลเข้ากระเป๋าเจ้าล้นอั่งอ๋อ ให้มี เอฟ ซี หลายๆ แล้วก็ให้ดังรุ่งเรืองไวๆ แล้วก็ให้มีความสุขกายสุขใจตลอดไป
โดยโดยโดยอ่ะพี่น้องถ้าว่าผู้ใดอยากช่วยไอ้บอดเนาะก็เดินทางมาท่องเที่ยวบ้านนาฮีพี่น้องไปถามหาเพิ่นโลดบ่ต้องเอาเงินให้เพิ่นหลายดอกให้เพิ่นฮ้องเพลงให้ฟังก็ได้เนาะไอ้บอดเนาะ
แม่น โดย แม่น <laughs> โดยโดย ๆ ๆ
โดยโดย
ฮ้องด้วยกระตุก ว่าวหน่วยเดียวนี่แหละนี่
โดยโดยโดย
กระตุกก็ถือมาแล้วนี่น่ะนี่
นี่นี่นี่ เสียดายเสียดายเอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวบ่าวเตียงคำสิไปถ่ายทอดวิถีชีวิตของเพิ่น
โดย โดยๆ ๆ โดยๆแม่น
ฮอดเฮือนเลยเนาะ เปิดโอกาสอยู่เนาะเปิดโอกาสให้บ่าวเตียงคำไปอยู่บ่
โดย โดยๆยินดีต้อนรับทุกเวลา
เนาะ โดยโอเค
เพราะว่าผู้ข้าว่างอยู่เสมอ
โอเค เอาแนวนั้นเด้อไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดยโชคดีมีชัยโดย
บ๊ายบายแน่
บ๊ายบายอย่าลืม
บ๊ายบายแน่ <laughs> ไปพี่น้องก็ถือว่าการมาลิ้นมาเที่ยวสงกรานต์บ้านนาท่าในงวดนี้ก็อ่าถือว่าก็สถานที่ยังบ่ทันได้มีคนรู้จักหลายปานใดพี่น้องเอ้ยยังบ่คึกคืนปานใดอันเนื่องมาจากอ่ามื้อวานนี้เพิ่นก็สิมาหลายแล้วแล้วมื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนไปเอ่อเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งคือหาดบ้านไห้เนาะแต่ว่าอยู่จุดนี้นี่น่าจะเป็นตอนแลงๆประมาณ ห้าหกโมงคนมาเต็มแน่นอนพี่น้องแต่ว่าบ่าวเตียงคำกับบ้านไก่ก็เลยต้องได้กลับก่อนจังใดก็เข้ามาแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะสำหรับบุญสงกรานต์นี้ก็ยังเปิดอยู่พี่น้องจนฮอดวันที่สิบหกมื้อนี้บ่าวเตียงคำมาถ่ายทำนี่เป็นวันที่สิบสี่เนาะก็มาท่องเที่ยวนำกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามบรรยากาศการลิ้นสงกรานต์กับทีมงานเตียงคำนากายใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนขอขอบใจไปก่อน
โอ้สบายดี
สบายดี มาลิ้นมาลิ้นทางนี้มื้อนี้
ว่าเออมาแหละเฮ้เช้าเมื่อย
โดยโดย โดยโดย
กินน้ำกินอย่างกินสบาย
โดยโดย.